พร้อมแล้วมีความฝันไหม
มีครับอยากเป็นไอ้นักเชิดสิงโตครับ เฮ้ยมันน่าสนุกมากนะตอนเด็ก
ตุ้งแช่ตุ้งแช่เนี่ย
ใช่ครับ
แต่เราได้เคยได้ลองทำยังครับ
เคยได้ถือเล่นๆครับแต่แบบยังไม่เคยแบบลองจริงจังแต่ผมอยากไปเรียนเหมือนกันอยากลองจริงจังเลย
แต่ถ้าพูดถึงซีรีส์เนี่ยมันจะเป็นแบบ วัยเรียนอยู่นะฮะสมัยเรียนเนี่ยเรียนที่ไหนกันมาบ้างครับ
จบจากที่ไหนมา
ครับผมก็ของผมจบจากสวนกุหลาบครับผม
สวนกุหลาบ
ใช่
เป็นรุ่นน้องของใครในเรนเจอร์นะ
เนี่ยสวนกุหลาบที่เดียวกันปะ
ใช่
ไม่ต้อง act ไม่ต้อง act เขาแค่ถาม
เคยเจอกันไหมสมัยเรียนสวนกุหลาบอ่ะ
ผมไม่ทันใช่
ไม่ทัน
ยังไม่ทัน
แต่
ว่า
สตางค์เคยเจอกันอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
สตางค์เรียนสายอะไรครับ
สายวิทย์เหมือนกันครับ
สายวิทย์เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคโอเคนะครับผมอ่ะพร้อมล่ะ
จบเซ็นทะเบียนครับ
เซ็นทะเบียน
ครับผม
นะฮะเรียนสายอะไร สายประจำไม่เอานะ ไปเรียน
ศิลป์คำนวณครับเรียนศิลป์คำนวณ
โอเคอ่ะเจมีไนน์ครับจบที่ไหนมา
จบจากแฮโร่ครับ
แฮโร่
แฮโร่
โรงเรียนนานาชาติถูกไหม
ใช่
แล้วเขามีแบบเรียนแบบสายหรือว่าเป็นเอกอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะมีเป็นให้เลือก3วิชาแทนนะครับเป็นผมเลือกชีวะเคมีกับเลข ก็สายวิทย์คณิตนี่แหละครับ
แฮโร่ที่เป็นพ่อมดปะ
แฮร์รี่โอ้ยได้เว้ยวันนี้มันได้เว้ยกัปตันฮะ
จบจากกุณฑีรุทารามวิทยาคม
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตรงรัชดา15ครับ
เรียนสายอะไรครับ
ศิลป์จีนครับจบมาได้แต่วอไอ้หนีพี่ ก็ไปได้หมดแล้ว
แค่วอยนี่ก็ไปได้หมด
วอไอ้หนีก็ไปได้หมดแล้วพี่
อาวินนี่
เด็กคริสเตียน
ครับจบที่เดียวกับพี่ซิงครับกรุงเทพคริสเตียนครับผมเรียนศิลป์คำนวณครับ
เคยเจอซิงสมัยเรียนไหมทันไหม
ไม่ทันครับ
อ๋อเหรอ
ผม166
166ผม162
ศิลป์คำนวณ
ศิลป์คำนวณครับ
โอเคอ่ะต่อน้องโฟร์ทเรียนจบที่ไหนมา
เรียนจบเซนทะเบียนมาครับที่เดียวกับพี่พร้อม
เอาเหรอ
ที่เดียวกันใช่
เคยเจอกัน
เจอกันปีเดียวครับ
เอาเหรอ
เจอกันประจำครับเจอประจำ
เรียนสายอะไรครับ
เรียนสายวิทย์คณิตครับ
วิทย์คณิตนะครับผมอ่ะโอเคได้รู้เรื่องสมัยวัยเรียนแล้วนะฮะ
ในเรื่องนี้ถ้าเกิดไม่นับประธานนักเรียนอย่างเจมีไนน์เนี่ยทุกคนก็จะมีความฝันทางด้านดนตรีกันหมดใช่ไหมมีใครที่ในชีวิตจริงอ่ะมีความฝันอยากเป็นนักดนตรีปะ
หรืออยากเป็นอะไร
หรือว่าอยากเป็นอะไร
ปกติชอบร้องเพลงครับก็อยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองใช่ครับแต่ว่าในซีรีส์มีได้ร้องแล้ว
กำลังจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองดังนั้นรอติดตามให้ดี โอเค อ่ะฟอร์ดมีความฝันวัยเด็กไหมที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับวงการก็ได้
ตอนเด็กก็ฝันอยากเป็นนักร้องเหมือนกันครับ
เหรอ
ใช่ใช่
แล้วก็คืออยากมีซิงเกิลของตัวเอง
ใช่
แล้วทุกวันนี้มียัง
มีแล้วครับ
มีแล้วก็ฝันเป็นจริงเรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วมีความฝันไหม
มีครับอยากเป็นไอ้นักเชิดสิงโตครับ เฮ้ยมันน่าสนุกมากนะตอนเด็ก
ตุ้งแช่ตุ้งแช่เนี่ย
ใช่ครับ
แต่เราได้เคยได้ลองทำยังครับ
เคยได้ถือเล่นๆครับแต่แบบยังไม่เคยแบบลองจริงจังแต่ผมอยากไปเรียนเหมือนกันอยากลองจริงจังเลย
เจมีไนน์ล่ะครับ
ครับ
ตอนเด็กๆมีความฝันไหม
ตอนช่วงแรกๆอยากเป็นหมอ ใช่แล้วก็เริ่มพอมาม.5 ม.6 อย่างเงี้ยก็เปลี่ยนอีกละ แบบมาสายธุรกิจอะไรพวกนี้แทนครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ความงามอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ คลินิกมีลูกค้ารอรับเลย
รอเลย
รอเลย
ที่เราเปิดคอร์สเลย
<laughs> รอเปิดคอร์สให้เรานะ
มารอเลย
อ่ะกัปตันล่ะคุณมีความฝันไหมตอนเด็ก
เป็นตอนนี้ตอนนี้ที่ฝันจริงๆก็แบบอยากดังได้ครับ
คุณก็เป็นนักบาสคุณน่าจะดังได้อยู่แล้วป่ะ
ไม่ถึงยังไม่ถึงยังโดดไม่ถึงอันนี้เกาะได้แค่ห่วงอะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็นนักกีฬาอาชีพไหมอยากเป็นนักบาสนะครับวินนี่ล่ะมีความฝันไหม
ครับ ผมอยากเป็นนักธุรกิจครับอยากมีธุรกิจของตัวเองครับเป็นแบรนด์เสื้อผ้าดีกว่าครับ
อ๋ออยากทำแบรนด์เสื้อผ้า
ครับผม
แนวไหนแนวไหน
แบบว่า street ทั่วไปอะไรเงี้ยครับ
โค้ชล่ะมีความฝันไหม
มีครับตอนเด็กๆอยากเป็นนักบินอวกาศมากเลยครับ เขาอยากแบบเห็นแบบโลกในแบบ
perspective
อย่างเงี้ยมัน
อยากเห็น
เท่
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาขึ้นยาน ลอยเลย
อ่ะแน่นอนทุกคนมีความฝัน